นี่พอมาถึง เอ่อ ฝั่ง สปป.ลาวแล้วเราก็ต้องขึ้นจากเรือไปเนาะ เพื่อสิขึ้นไปท่าด่านนะครับ ของก็สิลงมาขนขนมาลงไว้ไว้นี่
แม่นมันเลยบ่เนี่ย
สวัสดีครับผู้บ่าวผู้สาวผู้เฒ่าเด็กน้อย เสียงเว้าจ้อยๆมาแล้วครับบ่าวเต๋อคนซื่อครับ รายการเว่านัวหัวม่วนครับมื้อนี้สิพาไปเลาะตลาดนะครับทางฝั่งสปป.ลาวกันครับไปเบิ่งตลาดนาโบนะครับว่าสิเป็นบรรยากาศบรรยากาศแบบใดนะครับไปติดตามเบิ่งกันดีกว่านะครับคึกคักหรือบ่คึกคักต้องไปให้ได้ครับอันนี้ขึ้นไปท่าด่านนะครับมาแต่ไสครับไปเอาเครื่อง เครื่องมาขายบ่หรือเครื่องใช้ส่วนตัวอืมขายแม่งไข่มดแดงครับโอ้แม่เป้ง
ทำมันนั่นแหละ
ซื้อไข่มดแดงแถมปลาแดก
อันนี้กระบวนการอาหารของสูง เป็นอาหารสูงครับ อาหารชั้นสูงครับพี่น้องครับ เพราะว่ามันบ่ได้อยู่ต่ำๆครับ แต่ละฮังนี่อยู่สูงๆทั้งนั้นครับ มันคือไข่มดแดงครับผม อืม เบิ่งเราเฮ็ดดูหะ พิถีพิถันแท้ๆใดเออ ใบนี้ใบหยังครับนี่
ใบจาน
ใบจานครับ อืมเฮ็ดเป็นลักษณะคือจานนะครับ ตัดค่อยๆตัดนะครับ วิธีการตัดของเราก็บ่ได้ธรรมดาเด้ครับ เราสิไปหาซื้อกรรไกรที่เข้าที่สุด แล้วก็เป็นกรรไกรที่ข้างหนึ่งเป็นสีเงินข้างหนึ่งเป็นสีทองนะครับ แล้วก็ค่อยๆตัดนะครับ เวลาเราสิตัดเราต้องเบิ่งเวลาซะก่อน
มา
เออ
มีผู้มาได้
เราต้องไปเปิดปฏิทินนะครับ
เอาจบนี้
เบิ่งเวลาว่าเวลาใดสิต้องตัดใบตองนี้นะครับ ถ้ายังบ่ได้เวลาเราก็บ่ตัดเด้ครับพี่น้องครับ เบิ่งดูนี่ความละเอียดละอ่อนนี่ เออ
ตลกได้ลงเน็ตคุณได้เน็ตธรรมดา
นี่เห็นบ่ไข่มดแดงนี่ครับผม ยืนยันครับว่าไข่มดแดงนี่ปลอดสารพิษครับ เพราะว่าหยังแม่มันยังไต่อยู่ครับนี่ เห็นบ่ครับนี่โกโก้โก้ยอยู่นี่แม่มันนี่เห็นบ่ครับนี่ แม่มันยังทำงานอยู่เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโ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 อ้ยโดนกัดแล้วครับบัดนี้เฮ็ดเป็นกองเป็นกองไว้นี่ใส่ใบจานครับเห็นบ่ครับเอ้ยนี่เห็นไหมครับ ยืนยันครับชัดเจนแน่นอนครับว่ามันเป็นไข่มดแดงปลอดสารพิษครับ เพราะว่าโตมันก็ยังไต่อยู่นะครับนี่อันนี้ไข่ไข่ไข่ห้องไข่อะไรนี่
ไข่อันไข่น้อยมันไข่มดแดงไงเอาออก
อืม ไข่น้อย
โอเคเดียว
ไข่ลีบเนาะ
เลย
อืมไข่ลีบไข่ลีบนี่อันนี้คือไข่มดแดงครับพี่น้องครับจวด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 ตอนนี้เดี๋ยวมาเบิ่งแม่ค้าเตรียมเครื่องที่สิขาย อันดับแรกแม่ค้าจะต้องเฮ็ดสวยซะก่อน เห็นบ่ครับแม่ค้าสวย
<laughs>
อ่าสวยแล้วก็มาเตรียมเครื่องนี่อันนี้สิขายหยังนี่ปลา
ขายหน่อไม้
ขายหน่อไม้บ่โอ้ไปหามาแต่ไสนี่หน่อไม้นี่
หามาแต่ภู
ปัดโธ่มีแต่ภูเขาเนาะบ่มีภูเฮาเนาะ
โดย ภูเขา
เขาถามกันเอาบ่ทุเรียนโอ้ยข่อยตีเจ้ารู้ได้ว่าจะบ่ให้ข่อยบ่ทุเรียน
ขายหยังกันน่ะนี่คือซื้อดีแท้นี่
แซ่บกินแล้วแซ่บ
เขาฮ้องหยังครับนี่นะ
จ้ำเอ็นจ้ำไส้
จำไส้
อืม
อร่อยนะคะ
แซ่บเนาะ
เบิ่งในเขากินให้แซ่บจะถ่ายเอาเขาอีกนี่นี่เออถ่ายอีกนี่โอ้แซ่บแซ่บเขา
ย้านกลืนน้ำลายนำเขาหั้นแหละเบิ่งเขาพาก็พากันกินได้ใส่เขาบัดเราไปยืนเบิ่งแล้วน้ำลายเหยเดะเออแซ่บอีหลีความเลาหั้นน่ะเบิ่งเลากินนี่พู้นน่ะบ่เห็นฮอดรูดัง
คนดังแม่
เลากินเร็ว อันนี้ผักทั่วทั่วไปนี่แม่นบ่
ผักธรรมศาสตร์
ผักเอ่อผักอีเลิศเนาะ
อืม
นั่นน่ะไข่อีเลิศ
ผักอีเลิศผักกระเสริม
อันนางเลิศ ของ
ข้าวปุ้นเนาะ
แจ่วเพีย
ข้าวเหลือน้อย อันนี้ก็แจ่วเพียบ่
แม่นแล้ว
อ๋อมีแจ่วเพียนำเด้อครับพี่น้องอันนี้นี่จ้ามไส้จ้ามเอ็นเนาะเออเพิ่นกินกันอย่างแซ่บนัว
เราไม่ได้กินข้าวอะไร
บ่าวเตอลั่นกลืนน้ำลายนำแล้วบ่าวเตอน่ะพะโลงโปงเปงจวดพี่น้องเอ้ยแซ่บ
ซีมแล้วเซฟแล้ว
แซ่บแซ่บ
ถ้าถ่ายรูปต้องซื้อซอยอีกได้
จวดจวดโอ้ยบ่ได้ยากเดะ
ได้ละลายบ่ได้
บ่ได้ยากบ่ได้ยาก
บ่ยาก
มันยากแต่เรามีผัวแล้วนี่ล่ะ
อ่ายังผัวเรายังทุกข์อยู่
บ่โอ้ยเรายังบ่มีเนาะ
ผัวเรายังบ่หั่งบ่มี
เอาตัวใส่เด้อ
แม่นความเจ้าหั่นล่ะซั้น อันนี้คือจามเอ็นครับพี่น้อง จามเอ็น จามไส้ จามพุง จามตับ จามปอด <laughs> แม่นบ่ครบสุดได้นี่เลย
แต่จากนั้นเราก็ลง YouTube อีกแหละฮะ
นี่แหละกำลังสิเอาไปลงแล้วนี่ ได้เห็นแล้วแหล้วน้ำลายเหยพวกฝรั่ง
คือคือเราอันมาถ่ายอันนางสังขารแล้วยังเอาลง
แม่นแหละเจ้าได้เบิ่งอยู่บ่โอ้จวดแท้ๆแล้วเนาะจวดแท้ๆนางสังขารมักขนาดเลย
หน่อไม้
หน่อไม้สด
หน่อไม้กระสะ
แม่นหน่อไม้สดแต่มันบ่ได้เหี่ยวเนาะ
แม่น
มันยังสดอยู่แต่ว่าซื้อมันซื้อวันหน่อไม้กระสะบ่
เอาให้ตื้อให้กองหนึ่งเด้อ
ขอบใจเด้อ
บ่พวกเราซื้อหน่อไม้เมื่อบ่นี่
เออซื้อเมื่อไหร่เนาะ
เอาไปเฮ็ดหยังครับ
เออเอาไปก้อย
เออก้อยก้อยหน่อไม้ก้อยหน่อไม้เข้าท่าเด้อฮะสบายดี
โอ้สบายดีนี่
อ๋อคนหล่อได้นี่ครับ
กองมาหา
ใส่ใส่หาหน้ามาเนี่ยหาหน้ามาเนี่ย
อายเขาเลย
โอ้ยอย่าไปอยากอายนะ
ครับซื้อตลอดสิ
วันนี้ทำไมปลาน้อยจังเลย มันไปไซเหมิด มันบ่มีเนาะเมื่อวานนี่หลายบ่เมื่อวานนี่ปลาหันได้อ่ากุ้ย
ลกเปล่าได้มีแต่คนตึกเอา
อืม
มาผิดมือ
เมื่อวานนี้ปลาหลายครับพี่น้องครับเมื่อวานนี้ปลาหลายมื้อนี้บ่หลายปานใดปลาละย่านพายุบ่โอ้อันนี้ปลายังครับนี่ปลารวม
ปลารวม
ปลารวม
ย่านพายุ
อืมอยู่ไทยก็บ่ได้มามื้อนี้
ได้
เนาะเขาก็ย่านคือกันเออเขาก็ย่านคือกัน
พายุบ่มีบ้านเจ้า
มีหั่นแลตั้งแต่เช้าพูนในเมืองไฟดับเบิดเมืองเลย
ปลานี่เด้
เออยังบ่ทันได้เช้าอยู่เดี๋ยวนี้หั่นโลตัสก็บ่ได้เปิดได้หั่นโลตัสบิ๊กซีหั่นขายของได้แต่มันก็บ่หลายหั่นนะพวกพวกห้างพวกอันอีหยังนะพวกไอ้พิซซ่าพวกอีหยังน่ะเปิดบ่ได้เลยเด้แม่นล่ะหยุดเบิดเลยอยู่ในหั่นน่ะ
ทางฟ้าเหลืองเขาจะ
ไฟมันบ่มาเลย
เอาอันเดอร์ช่วยห้อง
โอ้นี่ปลาหยังนี่
ปลาปาก
ปลาปาก
โดย
อืมคักเนาะปลาปากพี่น้องเลยอืมหน้าตามันนี่ปลาปากนี่อันนั้นที่เฮ็ดอยู่หาปลาหยังย้อนปลาหนาหนูอืม
เออปลาหน้าหนู
ขายโลจังไดนะแปดสิบพันกีบโตหนึ่งฮะโลหนึ่งแล้วปลาปากนี่เด้ขายจังได
ปากโลสี่สิบ
โลละสี่สิบพัน
พันกีบเลย
สี่สิบพันกีบคือกันอ๋อแต่ห้องห้องว่าสี่สิบซื่อๆอืม
แม่น
สำบายเรานี่ ไก่มีตลอด บ่ได้คิดยาก คิดยากแต่นำปลา พายุมาเขาก็บ่กล้าไปหาแต่ไก่นี่ฆ่ามาเต็ก
เออไก่เพิ่นพายุ อืม
สู่ทางกิน
ย้านยังพายุ
เนาะ ไก่เป็ดหมู่นี่ กินลงไป
บ่ย้านพายุอันเนี้ย
อืม บ่ได้ย้านพายุ หมูคือกันนี่ สนุกขาย
เฮ็ดไว้
ผัก ผักหญ้าปาจี้นี่ก็หลายนี่ ของเครื่องกินเนาะ อืม อืม ไปขายได้ฮอดอเมริกาพู้นแหละผักนี่ก็ดะ พี่น้องทั้งไทยและก็ลาวเนาะที่อยู่ที่ต่างแดนนะครับบ่ว่าสิเป็นอเมริกานะครับฮอลแลนด์นะครับเบลเยียมออสเตรเลียหรืออยู่ไสก็ตามนะครับที่กำลังติดตามรับชมรายการเว่านัวหัวม่วนกับบ่าวเต๋อพาเลาะตลาดนาโบนะครับสปป.ลาวตอนนี้อย่าลืมนะครับเด้อเบิ่งแล้วก็คิดฮอดเอื้อยนะคนนี้คนนี้นำแน่ <laughs> จักลาวเป็นไผล่ะบ่จัก <laughs> เนาะคิดฮอดกันเด้อพี่น้องเอ้ยอ่าคิดฮอดคิดถึงก็อย่าลืมกด Subscribe ให้บ่าวเต๋อนำแน่นะครับอันนี้จุ่มแซ่บครับนี่เขาฮ้องว่าจุ่มแซ่บนะครับคันมาจุ่มกันยามใดแซ่บยามนั้น <laughs> เอออ๋อยังแต่ผักบัดนี้อ๋อเพิ่นนี่กินหลายกว่าหมู่นี่เบิ่งไม้นี่กองอยู่หน้าเรานี่หมู่กินบ่ทันนี่ <laughs> เออแซ่บของเราเด้อหั่นเนาะคันบ่แซ่บเราบ่กินหวาบ่กินหลายปานนี้อืมแสดงว่าแซ่บแสดงว่าแซ่บถูกใจถูกปากนะครับอย่าลืมนะครับเด้ออย่าลืมกด Subscribe ให้บ่าวเต๋อนำเลยครับเด้อกดติดตามให้บ่าวเต๋อนำแน่นะครับอันนี้ทำอะไรจ๊ะนี่ตำมะม่วงบ่
ตำยำมะม่วง
ยำมะม่วงบ่นี่โอ้แป้งนัวเจ้าหั่นนะน้ำลายข่อยจนสัดออกมาเลยลิ้นเกือบลากออกมาเลย <laughs> มันเป็นตาแซ่บแฮงอ่า
จะแซ่บไปนัวบ่
อืมแซ่บแป้งนัวมันเป็นตานัวแท้ๆน้ำลายจนเหย
แป้งนัวใส่หน่อยเสียบหน่อยใส่หลายเสียบหลาย
เออบ่ใส่ก็บ่แซ่บโอ้ปลามาแล้วปลามาแล้วปลามาแล้วว้าวอืม
เอาตามยาวตามนี่ของเลยเฮาตามหน่อไม้นี่ตามเฮามันมีคนไปหาหน่อไม้
อืม
ข้างในไม่ค่าย
ตุ้ยแท้นี่นะ
ว่าเป็นโลโลหนึ่งสี่สิบห้า
สี่สิบห้าพัน
อืมข้างในไม่ไข่
ตุ้ยขนาดเนาะ
ปลาสะอีหกขีด
นี่ แม่บ้านมาเลือกปลาครับ แม่บ้านมาเลือกปลา โอ้ย
ป้าเดียวก็ตึกปนูคิดตัวเดียวยังว่าผู้หนึงไหลเอาปนูผู้หนึงปตัวว่ามองใหญ่ลงเด้อว่าปลาใหญ่
ปลาบ่หลายมื้อนี้ปลาบ่หลาย เพิ่นก็เลยต้องรีบมาเลือกเอาครับ ถ้ามาช้านี่บ่ทันนี่เบิด เพราะว่าปลาบ่หลายครับมื้อนี้ ต้องฟ้าวมาเอาเด้อครับเด้อ อุ้ย ปลาอิหยังอันนี้ ปลาโจกครับ อันนี้ปลาโจกครับ อืม ปลาโจก ปลาโจก ข้าวจี่ ของแท้ครับ จี่ของแท้เลย อืม น่ะ เห็นบ่ เพิ่นเฮ็ดให้คักแท้ๆเดะพู้นน่ะ เออ เพื่อสิปั้นข้าวแล้วก็เอามาเรียงใส่กะต่านี่ไว้นี่ บ่แม่นธรรมดาเดะครับ อันนี้แฮ่งคักครับ อันนี้ผมได้ยินมานี่ เพื่อเพิ่นสิปั้นข้าวได้นี่เพิ่นจะต้องเบิ่งปฏิทินซะก่อน สิปั้นตอนเดือนหงายรึเดือนดับอีกเดะ <laughs> อุ้ย เออ คันมันยากปานนั้นคือสิบ่ได้กินแล้วเนาะพวกเรานี่เนาะ เห็นบ่ครับนี่ เพิ่นมีขันบักเบงนำเดะครับ เออ เนาะยายเนาะ มีสาดได้ บ่ได้ธรรมดา นี่ ข้าวจี่เรานี่สีเหลืองฮ้อยๆ เป็นตาแซ่บคือหยังนี่ตั่ว เห็นแล้วก็น้ำลายเหย อืม พู้น อันนี้ อันนี้ปิ้งไต ปิ้งไตเนาะ
แม่นแหละ ปิ้งไก่
ปิ้งไตเด้นี่เด้ แม่ค้านี่อุตสาหะพยายามแท้ๆเดะครับพี่น้องครับ เพราะว่าหยังต้องอยู่กับไฟ เออ ต้องอยู่กับคุมไฟนะครับ เป็นมนุษย์ที่มีไฟขนาด เออ บ่ได้แล้ว อืม สามีนี่ย้านเดะ ผัวเลา เพราะเลาเป็นคนมีไฟ เข้ามาใกล้ๆคีบไฟใส่โลด <laughs> โอ้ เส้นหยังครับอันนี้
เส้นข้าวเปียก
เส้นข้าวเปียก โอ้ ขาวงามขนาดเนาะ อืม ขาวคือคนขายเนาะ สวยๆอยู่ อันนี้แม่นหยังฮึ
เจียวข้าวคั่วเทียม
อืม เจียว เจียว
เครื่องใส่ข้าวเปียก
เครื่องใส่ข้าวเปียกครับพี่น้องครับ นี่ โอ้ ผักก็คักขนาดเลย
ผักปลูกเองธรรมชาติ
ปลูกเองเลยบ่นี่ โอ
ปลูกเองก็มีตัวบ่ปลูกก็มี
้ เออ บ่ปลูกก็มีเนาะ อันนี้ผักปังเนาะนี่เนาะ
แม่น
เขียวงามออนซอนเดะ อืม บ่อยากเห็นนะบักเขืออันนี้ ข้อยแฮ่งเว้าอยู่บักเขือเผานี่ <laughs> เออ ขนมครับอันนี้ อันนี้เขาฮ้องรังผึ้งบ่ฮึ อืม ขนมเลาเป็นตาแซ่บแท้ คนทอดก็หล่อครับ คนขายก็สวยครับนี่ โอ้ยสวยอ้ายซ้ายอยู่เบิ่งแหน่พู้นน่ะ เออ คันเห็นแล้วบ่อยากกินนี่ข้อยว่าเจ้านี่ป่วยแล้ว อืม ผู้ใดมาเห็นขนมเลานี่ กับเห็นเลาขายนี่แล้ว โอ้ย บ่อยากกิน โอ๊ย บ่อยากกินนี่แสดงว่าเจ้ากำลังสิป่วยเด้อครับเด้อ <laughs> เออ คันอยากนี่แสดงว่าเจ้าปกติดีอยู่ครับผม อืม คันเห็นแล้วบ่อยากกินนี่ป่วยแล้ว เตรียมตัว นั่นเห็นบ่ เอื้อยเลายังกินหั้นเห็นบ่ เราปกตินี่เราบ่ได้ป่วยได้นี่ เออ แต่ผู้ใดมาเห็นแล้วคือบ่อยากนี่แสดงว่าป่วยครับผม จำไว้โลดเด้อ ไปต่อครับ สบายดี อันนี้ตลาดอีกฝั่งหนึ่งนะครับ เราไปเจาะเบิ่ง นี่เห็นไหมครับวันนี้ปลามันน้อยเนาะ ปลามันน้อยมื้อนี้ อืม
มันน้อยก็ท่ายเอา
ได้มาบ่หลาย
มันหลายก็ท่ายเอา
ถ่ายเอาหั้นแหละเออ ได้น้อยได้หลายก็ถ่ายเอา โอ้ ปลาน้อยปลาน้อยครับอันนี้ ดีมากเลยครับ ดีมาก เราได้เห็นบรรยากาศของปลาน้อยครับ
ได้บ่ได้
อืม ซุเทื่อเรามาเห็นแต่ปลาหลาย <laughs> มื้อนี้ได้ปลาน้อย
ท่ายเอาไปของบ้านเจ้าแล้วมัน
เออ หมากทุเรียนนี่บ้านข้อยบ่นี่บ่
เลย
โอ้
บ้านเจ้าหั่นแหละ
เขาว่าเอาไปนอนนี่ คันฝันได้เลขนี่เขาสิถูกขนาดใด เขาว่ารางวัลที่หนึ่งแล้วคันเอาไปนอนหมูนี่นะ ทุเรียนนี่
ไปนอนลองเบิ่งดู
ถ้าได้ผู้ใดนอนได้เนี่ยได้เลขเขาว่า รางวัลที่หนึ่ง
โอ้เนี่ยเดี๋ยวก็ย่ามันจุกถึงหัวยันบ่ละ
<laughs> เออ
ผู้ใดก็เอาตกลงวันนี้
เออ มันยากเนาะ
ญาติเนาะยาย
อืม
เจ็บหัวปี
<laughs>
มา
โอ้ หน่อไม้ครับพี่น้องเอ้ย หน่อไม้เด้หน่อไม้เด้ อืม หน่อไม้เด้นี่ ของแท้เด้หน่อไม้อีหลีเด้นี่
หน่อไม้
บ่แม่นแนวอื่นเด้นี่ อันนี้ก็เขียดนี่
เขียดเขียดแท้ๆนะ
อืม เขียดแท้ๆนี่
แท้ตัวเป็น
อืมเต้นดงๆเด้งๆอยู่นี่ เขียดนะครับพี่น้องเอ้ย ลักษณะนี้เขาฮ้องเขียดเด้ อืม คันน้อย คันน้อยๆนี่เขียดครับ คันใหญ่นี่ล่ะกบ เนาะยายเนาะ เออ แม่นความจริงเด้นี่ ของเว้าความจริงเนาะ ซอยเพิ่นซอยเพิ่นอย่ามันล้ม
แม่นบอกว่า
โอ้มันคาเสือกอันนี้
เขาว่าอย่างนี้ว่าลงตื้อ
บ่าวเต๋อบ่าวเต๋อ
แม่นบ่าย
แม่นแหละ
เออเขาว่าไปเบิ่งไหมเขาบอกว่า
บ่าวเต๋อคนซื่อปะโลงโปงเปงจวด
แม่อะไรจ้ะ
ของแท้
ของแท้แน่นอนเนาะนี่
ล้านเปอร์เซ็นต์
ร้อยเปอร์เซ็นต์หล่อเนาะจ้ะ
เฮ้เฮ้หล่ออยู่บ่อีหลีบ่โอ้ยขอบใจหลายๆเด้อ จวดจวดครับ
บ่าวเตอบ่
ยายสาเนาะโดยโดยโดยเดี๋ยวสิมอบเพลงให้เด้อ
บ่จื้อได้คนงามก็จื้อเลย
เฮ้
ตามที่หน้า
โอ้หน่อไม้เรานี่คืออวยซวยอยู่แท้เนาะหืมคือคนขายเนาะโอ้ยหน่อไม้เรานี่เครื่องใส่หน่อไม้เราก็คือคนขายนี่แหละเฮ็ดอวยซวยอยู่
งามบ่
งามหั่นแหละคนขายก็งามเฮ้ยหอยก็งาม
หอยก็งามคนก็งามเนาะ
เออแต่แม่นซาดกันยังวะ
เอองามก็งามหมดทุกสิ่งทุกอย่างเลย
แม่นแล้ว
งามงามแต่แน่เดียวมันก็บ่ได้เลย
โอ้อันนี้ปลาแดดเดียวบ่นี่อันนี้คือเป็นลักษณะนี่ปลาแดดเดียวปลายังครับนี่ปลาลิงขายพวงเท่าใดนี่ฮะสิบพันพี่น้องเอ้ยพวงละสิบพันเนี่ยครับเด้เอาไปทอดก็ได้หรือสิเอาไปปิ้งก็ได้เด้นี่แซ่บปานหยังเด้โอ้ยบ่ตุ้ยให้มันฮู้ไปนะคันมาอยู่นี่ฮะอืมบ่าวเต๋อมาอยู่นี่เนี่ยยันตุ้ยอยู่สุดทางกินแล้วอืมเนื้อปลาใหญ่ๆอืมอันนี้เส้นหยังเนาะเส้นข้าวเปียกคือกันบ่อืมเป็นเส้นสดแซ่บบ่อืมอันนี้คือน้ำมันบ่
แม่อันนี้เป็นน้ำข้าวซอย
โอ้น้ำข้าวซอยไก่ไก่สบายดีว้าว Amazing Frog เขียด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 เพิ่นจ้ามไว้หั้นนะเป็นตาซังเนาะหั้นน่ะพวกนี้ฮะพวกนี้ก็ฮะ เฮ้ยไปไสก็บ่เป็นซุมนี้อืมไม้น้อยๆหนึ่งก็ไปบ่ได้ไปบ่ได้เนาะ <laughs> นี่อีกระปูครับนี่ อีกระปู อีกระปู โอ้ยพุ่นน่ะเพิ่นแกะเรียบร้อยแล้ว ออกมันอันนี้ออกมันได้นี่ เอาเพชรจั่งใดกินหื้อออกมันนี่หือ อืม เหลืองห่อยๆอยู่เฮ้ย มันขนาดนี้นี่เนาะ
อืม
ฮ่าคักๆๆๆ อันนี้บรรยากาศทางหลังตลาด ตลาดนาโบครับ มีสองฝั่งพี่น้อง ตลาดนาโบมีอยู่สองฝั่ง เนาะ อุ้ย เขียดแหม โอ้ย มันคือฮ้องจั่งซั้นล่ะบัดนี้ อุ้ย อุ้ย
โอ้เบ๊แถวนี้บ่เอาบ่
อืม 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 เบิ่งดูนี่ เพิ่นเอามาโฮมใส่กันนี่ อันนี้ตัวใหญ่กว่าหมู่นี่ ว้าว
เอาบ่เออ
ไปแล้ว ไปเบิดแล้วอันนี้ เต้นไปเบิดแล้ว อันนี้ผักอิหยังครับ ผักแว่น อืม ผักแว่นเนาะ ป๊าด แมงจีนูน แมงจีนูน
มกแซ่บๆอืม
อืม อุ้ย ปลาเราแหม
แล้วก็จังจะออกค่ะ
ซีโร่
บ๊ายบายไหมบ๊ายบายสกอน
เก็บขวัญนี่ซื้อน้ำหวานไว้เออเราถ่ายแล้วซื้อน้ำหวานให้หมานนี่
อืม เอาแล้วเลย
อันนี้ อันนี้หมูแหนมบ่
แม่นแหละหมูแนม
แม่นแหละหมูแนมเลย้
โอ
อร่อยได้แซ่บได้
คักขนาดนั้น
ได้กินกับผักเด้
ของแท้แล้วเนี่ย เดี๋ยว เดี๋ยว เอาไว้มื้ออั่นสิมานอนนี่ซะก่อน
เมื่อไหร่เจ้าสิมานอนเด้
สิซื้อไปกินอยู่ห้อง มื้ออื่นมื้อฮื้อนี่แหละ
ว้า
สิความมาอีกอยู่ เขาว่าปลาหลายเมื่อวานนี่ แล้วมามื้อนี้แล้วบ่มีปลาเลย
ทางนั้นได้ไปแล้วบ่
บ่มีไปแล้ว
ยังบ่มาติยัง
เนาะ ว้าว Amazing อีกแล้ว อีหนูน้อย หนูบิน หนูบินได้อันนี้ นี่หนูบินได้นะอีบางเนาะเอาห้องบางบ่เหรอเฮ้ย เจียเนาะ เออ อันนี้เจียได้ครับเด้อ เจียเจียเจียใส่เจียเสียใจ ว้าว ตลาดนาโบครับ เดี๋ยวไว้เจอกันวิดีโอหน้านะครับ สวัสดีครับ